ไม่ถูกยิ่งก็ถูกไม่ถือคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงเพราะคนแน่จริงนี่เขาเชื่อความจริงเ็าทาตามความจริงเขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวงใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอเราจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อสังคมของเราก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนึกถึงแผ่นดินรัชการที่เก้าวันถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้หลายๆอย่างจะตอบปัญหาว่าพระบาทเดบิทีหัวรัชกาลที่เก้าเราสมเด็จมังกรมีดวงท่าทำอะไรมาบ้างเราไปศึกษาดูสิเราจะได้คําตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้ที่อยู่มาได้เดี๋ยวนี้ก็เพราะแผ่นดินที่แล้วนี่แหละแล้วแผ่นดินก่อน อาจจะหาว่าเต่าร้านวีใดโาเสาลองไปศึกษาดูคําตอบจะอยู่ในนั้นนะอ่าอยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผลอยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผลทุกคนรักบ้านทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตกทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้นทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้านเพราะฉะนั้นเราจะรักษาบ้านเมืององเราให้ดีรักษาบ้านเราให้ดีขอให้มีความสุขความเจริญรักพวกเราทุกคนนะ